สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการสร้างใบความรู้นะครับด้วย AI นะครับ เป็นวิทยาการที่ล้ำเลิศมากนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังศึกษาเรื่อง OpenAI นะครับหรือว่าความฉลาดของ AI นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาดูว่าถ้าเราอยากสร้างใบความรู้นะครับโดยให้ AI เป็นตัวสร้างให้เราเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะครับ นี่คือตัวอย่างผลงานที่ออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้พิมพ์เองนะครับ AI นะครับได้พิมพ์ข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็มีรูปประกอบด้วยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราอยากทำแบบนี้เราจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่ Google Drive นะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างนะครับผมจะสร้าง Google เอกสารขึ้นมานะครับ สร้าง Google เอกสารขึ้นมานะครับ จากนั้นผมจะตั้งชื่อเป็นใบความรู้ก็แล้วกันนะครับ ใบความรู้ที่1นะครับ จากนั้นนะครับในใบความรู้ที่ 1 นี้นะครับ ผมก็จะนะครับระบุชื่อเรื่องไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ใบความรู้ที่1นะครับ เรื่องนะฮะองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์หรือว่าของฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็นะฮะจัดตัวหนังสือจริงแล้วตัวการจัดเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะครับ เอาไว้ทีหลังให้มันสร้างนะครับนั่นนี่ให้เราให้เสร็จก่อนนะครับ พอเราเตรียมนะครับ Google เอกสารขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ ไปที่เมนูส่วนขยายตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ App Script ครับ พอคลิกมาที่ App Script นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้า App Script แบบนี้ครับ จากนั้นโครงการไม่มีชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่อโครงการนะครับ ทีนี้ผมจะตั้งชื่อโครงการเป็นนะครับ AI นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วฟังก์ชันนี้ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ ทีนี้สคริปต์ไปเอามาจากไหนนะครับ สคริปต์นี้นะครับ ผมจะแชร์ลิงก์นะครับใต้คลิปสอนให้นะครับ ต้นฉบับนะครับ ต้องขอยกเครดิตให้นะครับ นี่นะครับ OpenAI ChatGPT Integrate with Google Doc App Script นะครับ มาจาก YouTube นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นี้ให้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ Learning นะครับ Orbit ตัวนี้นะครับ เจ้าของเครดิตนี้เลยนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมาใต้คลิปสอนนะครับเนี่ยแล้วก็ท่านก็จะเห็น Link to Code เห็นไหมครับ เป็น GitHub นะฮะ ท่านก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ก็จะเห็นโค้ดใน GitHub นะครับ ท่านก็คลิกไปที่ raw นะครับ พอคลิกไปที่ raw เสร็จ Ctrl A นะครับ เลือกทั้งหมด Ctrl C Copy ครับ พอ Copy เสร็จเราก็กลับมาที่นะครับ Google Doc ของเรานะครับ แล้วก็ Ctrl V โค้ดลงไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ step ที่ 1 ครับ จากนั้นนะครับ เราจะต้องนะครับไปเอา API key นะครับ มาใส่ในบรรทัดที่ 12 นะครับ your API key นะครับ ซึ่งนะครับเราจะต้องไปสมัครนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสมัครต้องไปสมัครก่อนนะครับ ไปที่ลิงก์ตามนี้เลยนะครับ Beta OpenAI เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะวิ่งมาเนี่ยนะครับ เนี่ยผมเคยสมัครแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาที่บัญชีครูอภิวัฒน์เลยนะครับ แล้วก็จะมาที่หน้า API key นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยผมสร้างคีย์ไปใช้2คีย์ละนะครับ ท่านก็แค่คลิกที่ปุ่มนี้ครับ create new นะครับ secret key นะครับ พอคลิกปุ่มนี้ปั๊บมันก็จะขึ้นคีย์ขึ้นมาให้เรา copy นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ แต่ทีนี้ผมสร้างคีย์แล้วผมไม่ออกอีกแล้วนะครับ จะเอาของที่เคยออกมาแล้วนะครับ เอาไปใส่เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาก๊อปเอานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอามาใส่ในบรรทัดที่ 12 นี้นะครับ พอได้คีย์แล้วนะครับ ลบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอใส่คีย์เสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มบันทึกได้เลยครับ บันทึกได้เลยนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ ให้เรากดปุ่มเรียกใช้1ครั้งนะครับ เพื่อให้มันตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ เพื่อให้มันเกิดการตรวจสอบสิทธิ์ในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้ เรียบร้อยนะครับ บันทึกเรียบร้อยวงกลมสีส้มหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มเรียกใช้ก่อน1ครั้งครับ คลิกเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาจำเป็นต้องให้สิทธิ์นะครับ เราก็กดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ไปก่อนแบบนี้นะครับ เลือกอีเมลของเราก่อนนะครับ ไปที่ขั้นสูงครับ ไปที่ AI ไม่ปลอดภัยนะครับ ตาม step นี้เลยแล้วก็ allow อนุญาตครับ พอกดอนุญาตเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเริ่มดำเนินการเรียบร้อยแล้วแบบนี้ แปลว่าไม่มี error โค้ดอะไรก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้เสร็จแปลว่าพร้อมใช้งานแล้วครับ เราก็กลับมาที่นะครับใบความรู้ของเรานะครับ มันจะมีเห็นไหมครับ จะมีเมนูเพิ่มเข้ามาก็คือ Auto Box ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ที่เราจะให้มันสร้างใบความรู้ให้เรานะครับ แล้วเราก็คลุมดำคำนั้นนะครับ ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ต้องใช้ keyword เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เราก็ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวนะ cursor เดี๋ยวนะ cursor เป็นเงียบๆนะครับ มาแล้วนะครับ composition นะครับ composition นะครับ of นะครับ computer ฮาร์ดแวร์ นะครับ หรือเวลาที่เราไม่แน่ใจว่าข้อความที่เราจะ ค้นเนี่ยนะครับหรือว่าที่เราอยากทำไปความรู้เนี่ยนะครับมันพิมพ์ยังไงภาษาอังกฤษก็ลองไปพิมพ์ใน Google ดูนะครับ แล้วก็เอาคำนั้นแหละนะครับมาพิมพ์นะครับให้ AI นะครับมันไปหาข้อมูลมาให้เรานะครับ พอผมพิมพ์แบบนี้เสร็จผมก็วิธีการนะครับให้คลุมแบบนี้ครับ ต้องใช้วิธีคลุมข้อความก่อนนะครับ แล้วมาที่ปุ่ม Auto Box แบบนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม Generate Box แบบนี้ครับคลิกเลยนะครับ มันก็จะเริ่มเรียกใช้สคริปต์ครับ ก็จะเริ่มเรียกใช้สคริปต์นะครับเพื่อไปหาข้อมูลเรื่องนี้มาให้เรานะครับแล้วมันก็จะพิมพ์ลงมาใน Word ให้เราเลย พร้อมรูปภาพนะครับถ้ามีรูปภาพก็จะเอารูปภาพมาใส่ให้เราด้วยนะครับ เนี่ยเรากำลังรอสักครู่นะครับปล่อยให้นะครับไปจิบกาแฟโอ้ไม่นานขนาดนั้นครับ <laughs> นะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวนะครับ ให้ AI ทำงานนะครับแทนเรานะครับในยุคนี้นะอะไรก็ AI มาแล้วครับเรียบร้อยนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับเนี่ย มาให้เราเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ พร้อมกับข้างล่างรูปภาพเห็นไหมครับนี่มีรูปภาพเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์มาให้เราด้วยนี่นะครับมีภาพฮาร์ดแวร์มาให้เราด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อบทความนี้นะครับมันพิมพ์ให้เราแล้วนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเอาละเราจะไปให้นักเรียนอ่านเป็นภาษาไทยเราทำยังไงนะครับเราก็คลุมนะครับคลุมเนื้อหาทั้งหมดนะครับเรื่องเนื้อหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาใช้เครื่องมือ แปลเอกสารนี่นะครับไปที่เมนู Tool นะครับแปล Translate นะ คลิกแปลเอกสารแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกแปลภาษา นะครับภาษาไทยนะก็หาดูสิอยู่ตรงไหนภาษานี่ไทยนะครับ คลิกไปที่ไทยนะครับแล้วก็กดปุ่มแปลภาษาครับนะมันก็จะสร้างสำเนาขึ้นมานะครับจากต้นฉบับนะครับ เรียบร้อยนี่ครับ คอมพิวเตอร์นะครับเนี่ยนะครับเรื่องที่จะนำเสนอคอมพิวเตอร์องค์ประกอบของฮาร์ดแวร์นะครับตัวนี้เราก็นะครับ ลบตัวนี้ออกคือต้องมาจัดเอง นะครับมาจัดเองบางส่วนเนาะ คอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์คือองค์ประกอบเนี่ยได้แล้วนะครับเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์นะครับหรือไม่เปลี่ยนแล้วแต่นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ให้สวยๆนะครับเป็นสารบัญเป็นอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับสวยๆ นี่นะครับ เราก็จะได้ใบความรู้นะครับง่ายๆไปให้นักเรียนแล้วนะครับ โดยที่คุณครูนะครับไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับ ให้ AI ช่วยคุณครูนะครับสอนนักเรียนได้แล้วนะครับในยุค 2023 นี้เป็นต้นไปนะครับ AI มาแรงนะครับ ใครที่สนใจระบบนี้ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ แล้วเราก็จะพบกับความมหัศจรรย์นะครับ เนื้อหาให้ search เป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้า search เป็นภาษาไทยสมมติว่าผมจะ search เป็นภาษาไทยดูนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นะครับมันจะขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันจะหาให้เราไหมนะครับองค์ประกอบของฮาร์ดแวร์ นะครับ นะ ลองดูซินะฮะ พอเมื่อเช้าเนี่ย นะดำเนินการต่อ ต้องลองนะครับ เพราะว่ารอบแรกของผมเนี่ยได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับขึ้นภาษาไทยมันจะ error ตลอดนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่านะตอนนี้นะครับมันแปลให้ผมแล้วผมจะลอง search ภาษาไทยดูซินะครับมันจะ ได้ข้อมูล ถ้าได้เป็นภาษาไทยมาให้เราเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องมาแปลภาษาอีกนะครับ ดูซินะครับ โอเคนะครับ เงียบไปนะครับเดี๋ยวผมขอลบออกเลยนะครับ บางอย่างเราต้องพิสูจน์นะครับต้องพิสูจน์ว่ามันทำได้หรือไม่ได้นะครับเราถึงจะ พูดได้เต็มปากนะครับ โอเคนะครับผมขอลบออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง นะครับ search แบบภาษาไทยดูนะครับ generate box ดูครับ เนี่ยครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่พิสูจน์ให้เห็นเลย นะครับถ้าใช้ค้นด้วยภาษาไทยมันจะขึ้นสีแดงๆนะครับล้มเหลวรหัสส่งกลับมา400นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นะผมก็พิสูจน์หลายครั้งแล้วว่าภาษาไทยไม่ได้นะครับต้องภาษาอังกฤษตามตัวอย่างนะครับถึงจะได้นะครับเราก็จะได้ข้อมูลนะครับใบงานใบความรู้นะครับ ด้วย AI ไปช่วยสอนได้แล้วนะครับลองทำตามดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ